ดีพี่น้องเบิดสุขุคนเด้อ มื้อนี้ก็น่าก็สิมาเป็น มือกล้องให้ตาอ้น ให้เมีย
บ่ลัง
เจ้าเช่นยังอ้นนี่
สิเฮ็ดลาบขมๆจ้า
เป็นเสร็จลาบเด้อลาบมาเพียเด้อพี่น้องนี่เพียก็ อะ
สบายดีพี่น้อง ไก่โพดบ่
สบายดีพี่น้อง
เห็นเบิดแล้ว
มันก็ลงมาก่อนซุมเฮาเลยพี่น้อง
ทายเมียไก่บ่เห็นบ่ได้ฝาบ่
เห็นเบิดแล้วฝา คือคักแต่คือแหน่นแท้
ตับเด้อพี่น้อง
อ๋อ จุได้เนาะ
เขาอยู่ว่ามีดเลย
เนาะ
เนี่ยตับย้อนเพิ่น
เขาไปซื้อแก้ไหนวะ แข็งดีเนาะ
ตับย้อนตับย้อน
คักคักคัก
ตับเด้อพี่น้องตาอ้นซอยตับ อันนี้ก็เป็น
เป็นจังได๋ว่ามีดนี่
เพิ่นเอาไป แต่ของเรา
ทางนี้ก็เป็นหม้อน้ำสดพี่น้อง
ปรุงเลยบัดนี้ บ่กูเป็นมือกล้องให้เอลอ้นเด้อพี่น้อง
ปอดมันเด้อพี่น้องอันนี้
มีของหลักข้างใน
เพื่อนบ้านมาอยู่เต็มห้องเลย คือเห็นสังเกตเห็นเห็ดโต๊ะนั่งแม่นบ่มา
มีนะมีนะเอาไปใส่บนไว้อันนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวย่อมาให้เอลอ้นนั่งซอยเพื่อแล้วโดนเติบเลย
โอ้ยข่อยห่วยน้ำมี
ไปดีจ้าพี่น้องหมดทุกคน โอนสิลาบซีนเลยจ้ะพี่น้องเด้อเพิ่นเข้าครัวเองอีกเด้อมื้อนี้จ้ะ ซอยตับลาบซีน น้อยๆเป็นมือกล้องให้เพิ่น
ตับนี่นะจะซื้อลงหม่อง
บ่คักบ่
คักนะ
สดเด้อนะ ห่านอันนั้นเด้ห่านยายน่ะนี่
มันนี่สุดเท่าไหร่ก่อนนี่
อย่างละโลเลย ใส่โลหนึ่งซีนโลหนึ่งเครื่องในโลหนึ่ง ซื้ออย่างละโลแล้วย่านมันพอกินผักมีซีโซ่ก็ล้างมาเรียบร้อย มาแต่เฮือนหมด เบากุ้งเบากระโตด
อันนี้เฮามากินอันฉลองขึ้นเฮือนใหม่แล้วบ่
ฉลองขึ้นเฮือนใหม่ให้ลาว อ้นเป็นแม่ครัวอีกแล้วจ้ะพี่น้องนะ แม่ครัวตามเคยเพิ่นลาบแซ่บ
โอ้ย เห็ดเจียวคมมาจุน้ำในผักอะไรมันแข็ง
เนาะ
ผักอะไร
ป้าคักเอ้ยเนาะ ลองเอาจุดูอันหนึ่งหั่น
นี่ตับสุดนี่ละผัก
คักคักอันนั้นมันบอก เป็นตาซอยจุเนาะ
นี่
เด็กๆกะไหนนะพี่น้องเด้อ นั่งเล่นนำ น้องลุงก็ลงมาอยู่นำแม่มื้อนี้ น้องลุง
ไปดิป้าลุงนะลูก
น้องทอง สบาย
ดีลุงป่าอา สวัสดีลุงป่าอา
นั่นเด้ เว้าเป็นเลยจ้ะพี่น้อง
ที่มันจะเป็นสบายดีแบบนี้ ขึ้นกว่าเก่าเลย
ทางนั้นก็ เป่ากุ้งกับเบากระโตด ตำข้าวคั่ว
หากระคั่วข้าวคั่วแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
เบากระโตด
สบายดีแล้ว
เบากุ้งหากระขัวเบากระโตดก็เป็นคน จัดการคนตำ กุ้งข้างหม้อขึ้นไหม อมใส่มาเนี่ยแล้วก็เฮ็ดหม้อแล้วจ้ะพี่น้องเด้อน้ำสดนะจ้า มีใส่มีปอดเลย มาลงเลยเด้อกุ้งเด้อกุ้งก็เอาลงเลยเด้อจ้ะพี่น้องเอาใส่มันเนาะซะ มีใส่สุดแน่แล้วก็มี ปอดมันนำโลหนึ่ง 40,000ได้เนี่ยโลหนึ่ง
อ๋อโลนึง40,000บ่
แม่น มีปอดมีใส่แล้วก็แถมซีนมันแน่
พอกินอยู่เนาะ
พอกินอยู่
มาคารถนอตัวมันโค้งออกก่อน
บากระโตกก็ ตำข้าวขัวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แม่น้อยก็เป็นมือกล้องไปซื้อเครื่องซื้อของไปตลาดเด้อจ้าสาวอ้นก็เป็นแม่ครัวแบ่งแยกหน้าที่กันเด้อจ้ะ พี่น้องเดี๋ยวว่าผู้นั้นบ่ซอยผู้นี้บ่ซอยบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง เนาะ <laughs> เฮ็ดซอยกันขมุบขมุมบอกว่าหน้ากะ วันน่ะฝนมีด ซอยกันหมดทุกคนนะจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ผัวเมียกูนะผัวพ้นมีดเมียเห็นหยังนั่นล้างหม้อกระทะให้
หม้อเขาโบราณ
หาบหน้าอีกไปหล่าไปหาบหนึ่งไปพ้น หาบมาอีกหาบหนึ่งเด้อค้อนบ่ หาบอีกหาบหนึ่ง บ่หน้า
ลงก่อนก่อนเดี๋ยว
สบายดีพี่น้องพ้นมีด
พ้นมีดให้เราบ่ มีดก็ซื้อให้ซองดวงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาไปพันหยัง เห็นแล้ว เพิ่นสิออกเพียก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้บ่ได้
สิซอยจุนะ ตับมันไปตาแซ่บเนาะมันแข็งแต่บอกบีมันหลายถุงอยู่ในบีน่ะ
จะซื้อต่างหากบ่ โอ้เพียพี่น้องสุลมุนหน่อยเด้อจักอีหยังตัวอีหยัง
น้องทองก็สิเอิน ไปตักน้ำมาอีกเลยจ้ะพี่น้องเด้อน้ำใส่หมดเลย ทางนี้ก็ ตำข้าวคั่ว ทางสาวอ้นก็ซอยซีนต่อจ้ะพี่น้อง ลาบซีนนี่แหละมาสลองขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นก็ลาบซีนเนี่ยจ้ะพี่น้อง แล้วล่ะบ่ ล่างไว้รถคุกกับสาก อันนี้ก็ข้าวคั่ว
คนพอดีพองามเด้อนะเด้อ
เองใหม่ๆเลยนะจ๊ะพี่น้องข้าวคั่วกับเผ็ดป่น สาวอ้นสิซอยจุแล้วจ้ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิกินสู้ให้เบิ่ง
ลวกออกก่อน
ลวกขูดเนาะ
อืม
ห้องอันเขาบ่ภาพเนาะ ก็น้ำร้อนได้นี่บ่จุ่มบ่ อ้นก็ซอยซีนอีกเด้อจ้ะพี่น้องซีนงามๆมื้อนี้ เครื่องนอกเครื่องในงามหมดเลย เฮ็ดซอยกันคนละไม้คนละมือเด้อ มื้อนี้ก็อยากสวยๆได้นี่ข้าวเพลได้นี่เนาะ ถ้าซอยเพิ่นบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง มืออาชีพรถ <laughs> แม่ครัวเนาะแซ่บอันนี้เลยอ่อนเอ้ยเขาเฮ็ดลาบเฮ็ดอันหยังแซ่บให้ลาบเฮ็ดก็ บ่น่าก็ขนมีดมาเรียบร้อย
เข้าไปพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแล้วบ่
ซอยเฮ็ดหยังเด้อ
ซอยนั่นซอยเจ้านะ
เฮาก็ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือแต่เฮาสิมาปรุงจ้า บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมหม่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อหม่าเพี้ยเฮาต้มเรียบร้อยแล้ว ก้อยขมๆ
ให้แล้วโลด
ผงนัว ใส่แป้งนัวแป้งนัวกับเม็ดใหญ่ๆเนาะ น้ำปลาพี่น้อง อันนี้เห็ดเจียวจุก่อนพี่น้อง จุตับก่อน ตับมันแข็งดีเป็นตาแซ่บนะ กินก่อนจักบาทก่อน นี่ก็ซอยหอมใส่พี่น้อง
ปลาจะน้อยขาวครับ
คนรวย
แจ่วจุตับพี่น้อง
เอาลงเลยบ่คานี่
แซ่บแซ่บ เอาตับใส่กัน
อยากกินตับแห้ง
เอาข่าใส่พี่น้องบ่พิษ
อยากกินตับแห้งเลย
บีจ้าพี่น้อง ขมขม โอ้ยเหี่ยเบิด
บ่คมซ้ำมันบ่
ค่อยมาอยู่
หัวลงอีก
ก็แล้ว
เอามาพี่น้อง
แซ่บคือว่าเนาะ คมคักเลยนี่ก็ ลาดเลยบ่ได้บ่
มันบ่เฒ่าแล้วเป็นตาแดงเป็นแมนตา
ได้นะ
กล้ากินคนเดียว
มากุ้งอ่ะ
อยู่ ว่าในกันจุไปหอมเลย
ดิบๆเลยบ่
เป็นยังไง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมใครสิกินมามา
กินกับผักหวานได้หวาน
อ๋อตับบ่
ตับหน่อย
ตับ
เอาจุรส
พ่อมาอยู่
เอาตัวนั้นออก
อ๋อสวย
เหนียว เนี่ยเด็กน้อยเขาเบิ่งกินดิบ
เป็นพีดิบ กินตับดิบ เผ็ดกับข้าวต่อไป ลุงลุง ลุง ว่าทำไมนะ เป็นห้องกับซิมปรุงแล้วพี่น้อง จุแล้วเราก็มาปรุงตัวนี้แล้วกัน ขมอำลำ แซ่บแซ่บ
แม่นตามบอก เดี๋ยวสิเจ็บท้องคือเก่าบ่เนาะ กำลังกินอันนี้ก่อนเถอะ
ล้างเรียบร้อยหมดผักนะ ล้างมาแต่เพื่อนทั้งหมด สะอาดเบิดผักกินผักจานล้างมาเลย ผักอันป่าเนาะ ผักกระเม็กเท่านั้นไม่บอก
เออพักกันอีกนึง
ไม่ไปเก็บไปผักกระเม็กไป
นี่เราเชิงกับเรากองมาให้
เรียบร้อยพี่น้อง
เอาหัวเปิดใช้เลย
อันนี้ก็เป็นอนุรักษ์เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟบัด น้ำสดเฮาก็สุกแล้วล่ะ
สุกแล้ว นั่งใช้เนี่ยครับ
เบิ่งหม้อสดเฮาพี่น้อง
ขี่รถไปขี่รถมา
โอ้ยผดละ
อัพโหลดได้ 30 นาที30%
แต่เอาหอมใส่
กะสินี่แหละเฮ็ดนี่
นี่ก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องอาหารการกินเฮาเป็น ก้อยดิบแล้วก็ต้ม
จะอะไรของคลิปบอก
ส่วนนี้ก็นำมาคั่วอีกส่วนหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องกับเขาวนำเฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เขามารับชมติดตามทางช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงด้วยจ้าบ๊ายบาย